ฝนเพิ่งหยุดตกจ้า แต่เดี๋ยวจะไปมาบตาพุดค่ะ เพื่อนนัดเจอกันเพื่อนสมัยมัธยมมาจากสมุทรสาครกับจากชลบุรี นัดเจอกันอยู่มาบตาพุดจ้ะ เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ โอ้ย วิวทิวทัศน์ตอนบ่ายๆบ่ายโมง บ่ายโมงกว่า จี พี เอส พาหลงทาง โอ้ย มามาบตาพุดพี่น้อง พาหลงทางไปใส่ก็ไปวู้ไปวนในนิคมอุตสาหกรรมสามสี่รอบมาหวานหมู่นี่แหมงึดหลาย จี พี เอส พาหลงทางจ้า เสื้อถือบ่ได้ จี พี เอส นะจ๊ะ เดี๋ยวถาหมู่ออกมาฮับค่ะ
ถูกอะไร จะพาเราหลงอีกเฮ้ยใช่เหรอคุณตวง
โอ้ อันนี้อะไรอ่ะ
เออ
อะไรเนี่ย
หมูแดดเดียว
หมูทอด ปลาทอด
หมูแดดเดียวเอามาอันูเดียวอย่าสิหยก
ป นึ่ง ตำถั่ว
เนี่ย ขนมจีน
ขนมจีน
เอาขนมเทียนนะ
ส้มผัก
เราจะดอเนี่ยจะบอกอะไร
เทียนนะเทียนนะ
ขนมเทียน
ให้ฟังนะ
ปลาทิโช
เนี่ย เธอไปกับเจ๊ตวงได้
อันนี้อันนี้ของใครเนี่ย
ใคร
เพราะอะไรไหม
เพื่อนกันก็อย่างนี้แหละ
ไม่ใช่ เวลาไปแล้วหลงนะไม่ต้องเถียงกัน
น้ำจิ้ม
เพราะก็ตาม แล้วจะเรียกไงแล้วไปอยู่กับคนหลงแล้วไปอยู่กันยังไง
นี่ หลังจากอิ่มแล้วจ้ะ ปูกอง
หมดหรือปูยังเหลืออยู่
เอาหมดไป
ปูยังเหลือ
ไม่ใช่เหรอ
นะคือว่าเหลืออยู่
ไหมยังเหลือไหมปู
ตัวเรือสองตัว
ตอนนั้นดอนกับกินน่ะ
เดี๋ยวพี่ตวงก็สิจัดการอีก
ปู อิ่มแล้วไหม
วันนั้นเนี่ยไปนั่งกินนะ
เอาให้หญิงตวงซะ
ออกจากพอไปแล้วนู่นไปบางแสน
นี่
ผมก็บอกว่าไปทำวิ่งกันไปทำไมว่าบางแสน
นี่ก็ไม่หมด
อืม
เดี๋ยวไปหาปูกินกันใช่ไหมนะ
ว่า
เออไปแค่ไอ้นี่หอยโข่งเอ้ยหอยคางอ่ะตัวใหญ่
อืมอิ่มแล้วจ้า เต็มเลย
ทั้งหอยคาง ทั้งกุ้ง
อิ่มแล้วอิ่มแล้วจ้า
ฉันมาหอยแมงภู่ไหมดิงตัว
อันนี้ต้นกาวสั่น เอาไปไว้ถ้า ใบอ่ะ ไปย่องย่องเอาน้ำอ่ะ โกกผมบ่
แล้วกระเป๋าฉัน
ให้ผมดำบ่
นี่ดิดอน
ผมขาวเป็นผมดำ
ดอน นี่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 ตัวอย่างถ่ายมาฉันด้วย
ทางนี้จ้าเนี่ยใช้ อ๋อ ออกเป็นสีแดง สีน้ำตาลเนี่ย
สีทองสีเออกินอะไรกินแต่งอก
อ๋อ เป็นสีธรรมชาติเนาะ
กินแต่งอก
อ๋อ ปิดผมงอกได้
ใช่
โอ้ เนาะ เขาเรียกว่าต้นอะไรเกาะต้นกาวอ๋อ
ต้นกาว จ้า ต้นกาวจ้า
เพิ่งเคยหูเนาะ
จ้า
โน่นโน่นต้นใหญ่มัน
เอามา
กินกินมาไปได้
ต้นใหญ่
เออ
นี่นี่ให้ยาย
ต้นใหญ่
ไปไม่เอา
หมดตัว
ตอน
ตอนไม่ได้ถ่าย
ยา
อันนี้ต้นเล็ก เดินทางสู่สมุทรสาคร <laughs> ต้นกาว
นั่งอยู่
ใบ เอาไปย่องย่องย่องเอาน้ำอ่ะโกรกผม
วาสนาไปกิน
ปิดผมขาว
วาสนามีถุงไหม
อันนี้อันนี้ยายทำขาย
ต้นกาวภูมิปัญญาชาวบ้าน
บอมันยังหลาย
เสี่ยวไปไสก็ว่า
เอาไปกรุงเทพ
เอาไปกรุงเทพ
เอาพานออกตรงนั้นเด้อ
ภูมิปัญญาชาวบ้าน จะเอาไปปลูกที่กรุงเทพ
ไม่อยาก โอ้ยบ่ไม่อยากหรอกมันเหลือนิดหน่อยสิมาถุงอย่างนี่
เอาไปโกกผม ไปโกกผมขาวปิดผมขาวเนาะ
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกขึ้นรถกับกินน้ำทางกับเบิดแล้วมีน้ำบ่รถ
ไอ้พอปิดปิดผมขาวมันออกสีน้ำตาลเนาะเมื่อกี้เนาะน้ำตาลท้องทองก็ก็ดีเลยเนาะมันเป็นธรรมชาติภูมิปัญญาชาวบ้าน
วาสนาก็ ปอกให้ดีนะอย่าให้แกปอก
ดูดูนี่
เรียกต้นกาว ต้นกาว ต้นกาว
ตัวอย่าง
ต้นกาว
อย่าให้ผอปอกไปได้นะ
ไม่ค่อยเห็น
เนี่ย
เออเออนี่เห็นละ โอ้ก็โอเคอยู่นะ
กินแต่งอก
เออ กินแต่งอกกินแต่ผมงอกอืมอืมอ่ะโอเค
กินแต่งอก อืมผมดำไม่กิน
โอเค
ให้ความพิชิตให้เพียนพิชิต
ไม่ใช่มด
แยก แยกจากเพื่อนแล้ว แยกจากหมู่แล้วจ้ะ กลับบ้าน คนหนึ่งไปชลบุรี คนหนึ่งไปกรุงเทพ เราก็กลับบ้านเราจ้ะ ฝนตก เวลาบ่ายสาม สี่โมงเย็นฝนตกจ้า กลับบ้านจ้า